สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอส ซี เรามาคุนหมิงวันนี้วันที่สามนะฮะ เราขึ้นมาที่ ภูเขาหิมะ หรือภาษาจีนเรียกว่าภูเขาเจี้ยวจื้อ นะฮะ ในฤดู นี้นะฮะภูเขานี้จะไม่มีหิมะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวประมาณธันวานี้จะมีหิมะมีน้ำตก แต่อากาศก็ถือว่าเย็นมาก บรรยากาศสวยงามมากนะฮะ อันนี้เรามาใน โซนของที่เขาเรียกว่ามี ดอกไม้ แต่เรายังไปไม่ถึงนะฮะต้นไม้นี่เขียวชอุ่มสวยงามอากาศเย็นสบาย
เดินตามมาไหม
นะฮะ สูงประมาณ สี่พัน เมตรโอ้โห อากาศเบาบางมากต้องใช้ออกซิเจนช่วย นะ ตอนนี้เราขึ้นมากับ คณะทัวร์แต่หนีมาก่อน <laughs> เพราะว่ามาหลายคณะจะถ่ายเลยได้ไม่ค่อยเต็มที่ นี่คือบรรยากาศบนยอดเขาเจี้ยวจื้อนะที่คุนหมิง อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ เพราะว่ายอดเขานี้ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะฮะ ต้อง ขึ้นกระเช้ามา รอบที่หนึ่ง มาต่อรถ ปีนเขาขึ้นมาอีกมาเจอกระเช้ารอบที่สองถึงจะมาถึงยอดนี้ได้ เป็นยอดเขาที่สูงมาก แต่เข้ามาแล้วก็คุ้ม นะฮะ เพราะว่า เป็นภูเขาที่ สวย งดงาม บรรยากาศรอบๆนี่นะฮะถ่ายให้ดู อันนี้โอ้ ฮะมีต้นไม้ที่เขียวชอุ่มอากาศเย็นสบาย นะฮะ นางแบบแล้วก็เดินชม ไปพักนั่งตรงนั้นก่อน นะครับ ก็มีที่พัก
หลบบุหรี่
นะฮะ ตรงนี้ จะเป็นจุดที่ นะฮะ เขาก็จะมีป้ายอธิบาย นะ
มีภาษาไทยด้วย
อันนี้จะมีพวก เห็ด นะฮะแต่คงไม่น่าจะกินได้นะ เพราะว่าอากาศอย่างนี้ก็จะมี แล้วก็มีพวกสน ไม้ประเภทสน อยู่เยอะ นางแบบเราขอพักก่อน นะฮะ
ลิ้นห้อย
เดินนักกีฬานะ
นักกีฬา
คนที่ไม่ใช่นักกีฬานี่ก็รู้สึกจะเหนื่อย ตรงนี้เป็นสิ่งเป็นสถานที่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ของเขา ป้ายที่นี่นะฮะ จะมีภาษาแปลกมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยแสดงว่าคนมาเที่ยวนี่ ส่วนใหญ่เป็นคนไทย กับคนจีน นะคนจีนที่นี่สมัยนี้ก็อัธยาศัยดีนะคนรุ่นใหม่ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ครับเดี๋ยวเราจบ คลิปนี้ไว้ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ